จ้าหลังจากที่เมื่อวานเนาะพี่นงได้ปลูก ผักชีใบยาวเนาะวันนี้เราจะมาปลูก ผักหอมต้นหอมกันเนาะ ต้นหอมกันต่อจ้า แบ่งต้นหอมนะหอมแบ่ง ต้นหอม แบ่งเป็น2 กอเนาะ ทั้งหมดมี ปลูก รดน้ำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9กระถาง 9กระถาง ต้นหอม ต้นหอมใส่กระถางดูแลง่ายเนาะ หน้านี้หน้าแล้ง เคยเอาลงดินแล้วมันไม่ได้ผลนะเพื่อนๆก็เลย เอาใส่กระถาง เดี๋ยวเราจะเอาเข้าที่เลย เราจะมาเก็บเข้าที่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมุงสแลมกัน เพื่อไม่ให้โดนแดดเนาะ เก็บเข้าที่ โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหมคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาปิดแดดมุงแดดกันนะปิดแดดแล้ว ปิดแดดไม่ให้น้องโดนแดดเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค